สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในประเทศไทยนะครับและอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกครับ
ครับพบกับรายการ Thailand Report คนไทยต่างแดนนะครับวันนี้ผมดำริศวิยกุลครับ
และผมการเหมสมิติครับเช่นเคยมีเรื่องราวสาระน่ารู้มานำเสนอกันเป็นประจำครับ
ครับเรื่อง
เดี๋ยววันนี้เริ่มแรกกันก่อนนะครับคุณดำริศครับมาจากประเทศเยอรมนีครับโดยคุณแอดหรือคุณวรรณกรเหลืองนภานะครับได้รายงานภาพบรรยากาศในงานท่องเที่ยวนานาชาติหรือ
ครับ
ไอ ที บี สองพันสิบสอง ครับที่กรุงเบอร์ลินโดยมีนายเสรีวังไพจิตรนะครับกรรมการตรวจสอบประเมินผลการจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับพร้อมด้วยนางจุฑาภรณ์เริงรณอาสารองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำทีมไปร่วมงานด้วยนะครับงานนี้ยังมีดาราดังนะครับคุณเปรมบุษราคำวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายมวยชื่อดังไปโชว์แม่ไม้มวยไทยนะครับที่บูธเมืองพัทยาด้วยครับดรสุประชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ยังได้มอบรางวัล Travel Agent เอ่อ Travel Agent Best Seller of the Year นะครับ สองพันสิบสอง ให้แก่ตัวแทน ที ยู ไอ ด้วยครับ
ครับผมต่อไปก็เป็น ข่าวจากประเทศสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือยูเอ
ครับ
อี นะครับนายสมชัยจรณสมบูรณ์นะครับเอกอัครราชทูตณกรุงอาบูดาบีนะครับได้เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือระดับเอกอัครราชทูตจัดโดยวารสาร Quiet Diplomacy นะครับที่โรงแรมเลอรอยัลเมริเดียนกรุงอาบูดาบีนะครับ
ครับ
การประชุมครั้งนี้ก็หารือกันเรื่องแรงงานเอเชียใน ยู เอ อี ซึ่งเอกอัครราชทูตไทยณกรุงอาบูดาบีก็ได้กล่าวถึงการจัดหางานในประเทศไทยนะครับว่ามีการฝึกอบรมแรงงานก่อนที่จะส่งไปไปทำงาน แล้วก็มีการติดตามดูแลด้านชีวิตความเป็นอยู่ด้วย
ครับ
นะครับที่ประชุมสรุปว่า ยู เอ อี ยังมีความยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นยังต้องการแรงงานแต่ความร่วมแต่ทุกทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันในแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ต่อไป
ครับผมก็เป็นเรื่อง
นะครับ ก็เป็น เรื่องข่าวดีนะครับว่าทางยูเอ
ข่าวดีครับของแรงงานไทย
อี นั้น ของแรงงาน ยู เอ อี ยังต้องยังต้องการแรงงานจากชาติต่างๆ
ครับ
ครับ ช่วงต่อไปครับช่วงพบพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นแล้วก็นาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุพจน์วรมาลีวันนี้นำผู้ชมมาอยู่ที่วัดพุทธโจฮันเนสเบิร์กนะครับที่แอฟริกาใต้วันนี้อยู่กับชุมชนคนไทยครับซึ่งทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรู้จักกับพวกเขากันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อเขมิกาแสงชาค่ะ
แสงชา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทิติพรผ่องแก้วค่ะ
ครับและคุณ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุรัตน์สวัสดีสง่าลีค่ะ
ครับผมนะครับอยู่กับพี่ๆทั้งสามท่านซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ ทั้งร้านนวดไทยนะครับแล้วก็ร้านอาหารไทยด้วยที่นี่นะครับอ่ะมาถามกันทีละคนเลยครับอ้าวเป็นไงบ้างครับทำธุรกิจร้านอาหารชื่อร้านแสงชาซึ่งบอกว่าเป็นนามสกุลเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับช่วยเล่าที่มาของธุรกิจหน่อยครับ
ก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ร้านอาหารร้านเราทำอาหารแบบสไตล์ไหนครับ
สไตล์อ่าฝรั่ง บ้างแล้วก็สไตล์บ้านเราค่ะสไตล์ออกแนวอีสานมากกว่า
นอกจากว่าทำร้านอาหารแล้วเห็นว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับนวดสปาด้วยไหนเล่าหน่อยครับสองธุรกิจมันมารวมกันได้ยังไงครับ
อ๋อก็เริ่มแรกเลยก็เอ่ออยากจะทำนวดนะคะ แล้วพอไปหาสถานที่ก็ได้เป็นที่ที่เหมาะที่ทำร้านอาหารก็เลยเป็นอาหารก่อน
คือจริงๆแล้วตั้งใจจะทำนวดก่อนนะครับ
ค่ะเมื่อเมื่อเจ็ดปีที่แล้วค่ะเมื่อเจ็ดปีที่แล้วค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เลยได้สถานที่เนี่ยไม่เหมาะที่จะทำนวดเพราะนวดจะต้องเป็นสถานที่สะอาดแล้วก็เงียบ
อื
แล้วเป็นบรรยากาศแล้วก็เพลงอะไรที่เป็นไทยๆอะค่ะ
ม ครับ
แล้วไม่มีตรงนั้นค่ะก็เลยเพิ่งมาเริ่มนวดได้ประมาณสองปีค่ะ
อ่าครับผมอ่าตอนนี้สองคนนี้คืออาหารเป็นหลักนะครับตอนนี้มานวดอย่างเดียวบ้างพี่สุรสวดีใช่ไหมฮะพี่ชื่อว่า
ชื่อรวยค่ะรวย
พี่รวยแค่ชื่อนี่ก็น่าคบกันแล้วกันเนาะอ่านะครับพี่รวยเปิดเป็นนอกจากเปิดสปาแล้วเป็นการสอนหนังสือสอนนวดไทยด้วยใช่ไหมครับเป็นยังไงได้เล่าธุรกิจให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ที่จริงแล้วไม่ใช่สปานะคะเป็นละเป็นร้านนวดมากกว่า
ร้านนวดอ๋อครับ
ค่ะ นวดแก้อาการค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้พอดีได้ไป ได้ไปสอบเป็นวิทยากรใช่ไหมคะทีนี้ก็เลยกลับมาสอนค่ะ
ครับ อืมไปเรียนมาด้วยตนเองโดยตรงเลยสอบมาเลยนะครับผมแล้วมาถ่ายทอดเป็นไงฮะลูกศิษย์ลูกหามาเรียนเยอะไหมครับ
ค่ะ ก็ก็มีนะคะไม่เยอะมากเพราะว่าไม่ใช่ว่าโรงเรียนใหญ่อะไรเป็นทางการมากก็สอนที่ร้านเลยค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ครับผมก็จะเห็นว่านะฮะทั้งสามท่านทุกวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นทำธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากธุรกิจของทั้งสามท่านด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านที่ร่วมรายการนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บางการค่ะ ค่ะ
คนไทยเรานั้นเชื่อในเรื่องฤกษ์งามยามดีมาก เวลาจะทำอะไรก็ตามบางครั้งทั้งๆที่มีพร้อมทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่ลงมือทำ เพราะอะไรก็เพราะว่าต้องรอฤกษ์งามยามดีเสียก่อน แท้ที่จริงนั้นในมุมของพุทธศาสนาท่านบอกว่า ฤกษ์จะงามยามจะดีอยู่ที่คน ถ้าเราทำดีในเวลาใดเวลานั้นแหละเป็นเวลาที่ฤกษ์ดีที่สุด ทำดีในเวลาเช้าก็เป็นเช้าที่ดี ทำดีในเวลาเที่ยงก็เป็นเที่ยงที่ดี ทำดีในเวลาค่ำก็เป็นเวลาค่ำที่ดี อย่างนี้เขาเรียกว่าฤกษ์ดีอยู่ที่คน หรือจำกันง่ายๆว่า ถ้าเราทำดีทุกอย่างก็ดีไปตามเรา แต่ถ้าเราทำไม่ดีต่อหาฤกษ์อย่างดีที่สุด ฤกษ์นั้นก็ไม่ช่วยให้อะไรอะไรดีขึ้น ดีชั่วจึงอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำจึงอยู่ที่ทำตัว คนกำหนดฤกษ์ไม่ใช่ฤกษ์กำหนดคน
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับคุณธีรกุลนิยมนะครับ ท่านเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์นะครับ สวัสดีครับท่าน
ครับ
ท่านผู้ชมถ้าติดตามรายการก็คงจะคุ้นเคยกับท่านท่านทูตนะครับ เพราะสมัยท่านเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศนี่ก็ทางรายการก็สัมภาษณ์ท่านหลายครั้งแล้วนะครับ รวมความสัมพันธ์ของของไทยกับทางนอร์เวย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าความสัมพันธ์ไทยกับนอร์เวย์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นใกล้ชิดนะครับ
ครับ ครับ
เรามีจุดแข็ง ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยใกล้ชิดและแข็งแกร่งนี่อย่างน้อยเนี่ยสองสามอย่าง
ครับ
ประการแรกนี่คือความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์
ครับ
เราเป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับ ที่ให้การรับรองความเป็นรัฐเอกราชของนอร์เวย์
ครับ
ครับคือนอร์เวย์เนี่ยเขาแยกตัวเป็นอิสระจากสวีเดนในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า
ครับ
เราเป็นชาติแรกที่ให้การรับรองเขาในปีนั้นเลย
ครับ
นะในเอเชียนะชาติแรกในเอเชีย ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการทูตของเราที่ล้ำหน้า
ครับ
นะครับ และในปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด สองปีจากนั้นมาเนี่ยพระพุทธเจ้าหลวงท่านเสด็จ
ครับ ครับ
ไปประพาสที่เสด็จเยือนนอร์เวย์ซึ่งถือเป็นการเยือนครั้งประวัติศาสตร์ อันที่สองคือจุดแข็งก็คือเรื่องของคนไทย
ครับ
นะเรามีชุมชนไทยเนี่ยที่อยู่ที่นั่นเนี่ยถึง สองหมื่นสามพัน กว่าคน
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นสตรีไทยที่แต่งงานกับ คนนอร์เวย์
ครับ
และส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
เพราะสังคมนอร์เวย์เป็นสังคมที่เปิดรับนะฮะ
ครับ
กับวัฒนธรรม ที่ต่างแตกต่างออกไปเชื้อชาติที่แตกต่างออกไป เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะมีความสุข
ครับ
ที่นั่น แล้วก็เป็นกำลังสำคัญที่จะเผยแพร่ประเทศไทย นั่นคือจุดแข็งประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามก็คือเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยมีคนนอร์เวย์เนี่ยมาท่องเที่ยวประเทศไทยถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กว่าคน
ครับ
นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กว่าคน ซึ่งคิดเป็น สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด เขามีประชากรประชากรแค่ สี่ ล้านกว่า
ครับ
สี่ล้านห้าเนี่ยเพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะมาเที่ยวเมืองไทยแต่ละปีแล้วเขากลับไปด้วยความชื่นชอบ
ครับ
ชื่นชอบคนไทย ชื่นชอบอาหารไทย ชื่นชอบวัฒนธรรมไทย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดแข็ง
ครับ
นะครับที่ ที่จะทำให้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดขึ้น สิ่งที่ผมอยากทำ
ครับ
พอไปเห็นแล้วเนี่ยไปอยู่มาเดือนกว่าเนี่ยที่อยากทำก็คืออยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ในระดับประชาชนให้มากขึ้น
ครับ
คือผมเชื่อว่าถ้าคนเรามันมีความใกล้ชิดกัน มีทัศนคติทัศนคติที่ดีต่อกันเนี่ย มันย่อมเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดี ความร่วมมือที่ดีทำได้อย่างไรการเชื่อมโยงประชาชนให้มีความใกล้ชิดกันเนี่ยก็ทำได้โดยอย่างน้อยสามวิธี
ครับ
คือหนึ่งทำโดยการเชื่อมโยงทางการศึกษา ก็อยากจะให้มีการ สร้างเครือข่ายมหาวิทยาลัยระหว่างกันสองคือเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
เราจะต้องรักษาหรือขยายการท่องเที่ยวระหว่างกันให้มากขึ้นนะโดยเฉพาะคนนอร์เวย์เนี่ยเป็นคนที่หนึ่งมีกำลังซื้อสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาสร้างความปวดหัวหรือสร้างปัญหาสังคม
ครับ
ให้กับประเทศไทยนะครับ อันนี้เราก็ส่งเสริมไป อันที่สามก็คือทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
นะครับ ผมก็พยายามที่จะเอาศิลปะไทยไปเผยแพร่อะไรๆต่างๆ ก็มาคราวนี้กลับมาราชการคราวนี้ก็ได้ไปหาท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะได้ปรึกษาหารือกับท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
นะว่าเราจะควรจะทำอะไรด้วยกันนะซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากทั้งสององค์การเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของของเรื่องของการเชื่อมโยงของ ของประชาชน นอกจากนั้นนี่ยังมีสาขาที่เราควรจะเรียนรู้จากนอร์เวย์อีก หลายสาขาอาทิเรื่องของพลังงาน เขามีความสามารถในเรื่องการเจาะ อะไร หาน้ำมันในทะเลลึก
ทะเลลึก
ซึ่งซึ่งผมก็ไปพบผู้ว่าปตทรองผู้ว่าปตท มานะฮะว่าเพื่อเราจะมาคุยกันว่า <coughs> มันมีทางไหนที่จะให้ความร่วมมือต่อกันได้
ครับ
นะอันนี้คือคือภาพรวมของความสัมพันธ์
เพราะโดย ภาพรวมในเรื่องความสัมพันธ์ที่เรียกว่ากับไทยกับนอร์เวย์นี่ก็ถือว่าแนบแน่น
ฮะครับ
แนบแน่นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ปัจจุบันด้วย
ครับ ครับครับครับ
ครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวปีละแสนแสนกว่าคนนี่ถือว่า
แสนสองฮะครับ
มากพอมากแล้วก็ส่วนใหญ่มาแล้วก็ประทับใจกลับไป
ครับ ครับครับ
นะฮะ ซึ่งคนไทยในต่างเมืองท่องเที่ยวต่างๆก็จะรู้ว่าจะมาจากทางนอร์เวย์นี่รู้สึกจะให้การต้อนรับอย่างดี
ครับครับ
ครับ นั่นก็เป็น ภาพรวมนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับนอร์เวย์นะครับในในช่วงแรกที่ท่านเอกอัครราชทูตธีรกุลนิยมนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลนอร์เวย์พูดคุยในวันนี้นะครับแต่เราคงต้องคุยต่ออีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะครับ คุณการไปที่ไหนครับ
ไปที่สหรัฐอเมริกาครับคุณนฤทธิ์ครับคุณพิสิทธิ์จรูญศรีสวัสดิ์และก็คุณภาคภูมิวัฒนสุภาพนะครับก็ได้ชวนเพื่อนๆนะครับในนิวยอร์กสหรัฐไปร่วมงานเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไทยชื่อร้านซุปซิปครับที่ Nine Avenue นะครับเลขที่สามสิบห้าถึงเลขที่สามสิบหกนะครับในเมืองแมนฮัตตันนิวยอร์กก็มีเพื่อนๆไปร่วมแสดงความยินดีกันมากมายเลยทีเดียวครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย ต่อไปก็เป็นเขาดาวงานไทย New Year สองพันสิบสอง นะครับ หรือสงกรานต์ Festival ครั้งที่ เก้า นะครับ วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ซึ่งปิดถนนฮอลลีวูดนครลอสแอนเจลิสจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ วันนี้เรามีภาพพลโทไพรัตน์เข้มขันหัวหน้าคณะกรรมการประสานงานฝ่ายประเทศไทยนะครับ ได้รับมอบบัตรโดยสารเครื่องบินจากคุณสุดลักษณ์จันยาวงศ์ผู้จัดการกองส่งเสริมการตลาดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ในการสนับสนุน บัตรโดยสารให้แก่ศิลปินที่ไปร่วมงานครั้งนี้
ครับ อืมครับ
นะครับซึ่งงานนี้ ก็ได้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับจากสถานกงสุลใหญ่และนครลอสแอนเจลิสสภากรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องทุกปีเลย
ครับก็อย่าลืมไปร่วมงานกันนะครับช่วงเมษายนนี้ครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอส่งได้ที่ทางอีเมลนะครับ ไทยวสีวัน แอท จีเมล ดอท คอม
ครับหรือจะติดตามดูย้อนหลังผ่าน YouTube ได้ครับ
ครับโดยพิมพ์ก็พิมพ์ข้อความ Thailand Report แล้วก็ตามด้วยปี สองพันสิบสองก็จะขึ้นมาให้ชมทุกวันเลย
ครับ
แล้วก็ ชม ต่อเนื่องอีกได้ทางช่อง Bangkok ที วีเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับ
ครับ
ซึ่งสามารถรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับหลายๆช่องทางนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมดูได้อย่างสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน